เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ ฟังก์ชันการช่วยจอดนะครับ การช่วยจอดก็ดีต้องเข้ามาที่ 360 องศานะครับ แล้วก็ไปที่ 3D โอเค ตอนนี้ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็การจอดรถปุ๊บ เข้าที่จอดนะครับ มุมมองรอบรถ จอดรถ นะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันทำงานได้ดีไหม
Car problems become small. Wrong roads, wrong
เริ่มการจอด โอเค นี้ตอนนี้กดเลือกแล้วปุ๊บ เริ่มการจอดปุ๊บ มันทำงานให้แล้วนะครับ ตอนนี้ดูซิว่าทำงานได้ดีไหม อันนี้ผมเอาเท้าออก แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็เท้าอยู่บนแป้นเบรกอยู่นะครับ แต่ว่าให้เขาทำงานโดยอัตโนมัติ ปุ๊บ เป็นโอเค โปรดจดจ่อ เขาบอกให้โปรดจดจ่อและเริ่มเข้าควบคุมรถตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม อยู่ในความสนใจมันนะครับ อยู่ในความสนใจมันนิดนึง แต่ว่าเราไม่ต้องไปจับมันนะครับ แต่ว่าเราจะต้อง ควบคุม ใส่ใจมันนะครับ เนี่ย ตรงเป๊ะกับเส้นขาว จอดรถสำเร็จ โอเค ถือว่าทำงาน ผมว่าทำงานได้ดี เดี๋ยวจะลองดูตรงตำแหน่งอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวลองดู
Car problems become small.
เลือกที่จอดรถแล้ว ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ไหนว่าง ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ ช่องนี้ ลองช่องแคบๆเลยนะครับ เนี่ย กด ไม่เข้าปุ๊บ โอเค มันให้เราเริ่มจอดได้ มันจะมีไฟบอกว่าตำแหน่งนี้จอดได้ เอารถมาข้างหลัง เอามาข้างหลัง โอเค รถมาข้างหลังสักครู่นะครับ ขอจอดรถก่อน ใจเย็นครับ อันนี้ก็ให้สัญญาณไฟอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอเค โดยเฉพาะในห้างหรือในที่พื้นที่แคบๆบางทีถ้า ทักษะการขับรถตรงเนี้ยผมมองว่าปกติเวลาเราขับรถโดยทั่วๆไปเนาะถ้าเวลาเราไปสอบขับรถต้องถอยเข้าซองเข้าอะไรอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เอ๊ะต่อไปการสอบใบขับขี่ต้องทำยังไงเอ่ยในเมื่อมีผู้ช่วยดีๆแบบเนี้ยขับได้เป๊ะดีขนาดเนี้ยแล้วอะ ใช่ไหมครับมันจะต้องมีการพิจารณากันยังไง
Roads and smiles,
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลย
car problems become small. Run, road, run left.
อืม อือฮึ ถือว่าดีเนาะ แล้วก็เข้าพีให้ด้วยแหละอา
Roads and smiles, car problems become small. Run, roach, run left.